เจ็บที่ยังฮัก เจ็บที่ยังฮักหลายเงินเธอเดหัวใจ ลืมบ่ได้สักทีเจ็บที่ยังจมอยู่กับความฮักของคนบ่ดี เรื่องหัวใจเจ้าของอีหลี ฮักหลายก็เจ็บหลายคือว่าอีหลี กูว่ามันอยู่ไกลห่างมันอยู่ไกลอยู่ตอน ไม่แค่ ก็ วู้หนาว เพลงนี้มันร้องเดวะ เพลงนี้คุ้นๆอยู่เด้แต่ว่าก็บ่เคยร้องเลยปานใดวะ เดี๋ยวเขาต้องหาเนื้อก่อน หาเนื้อเพลงก่อนนะแป๊บนึง เนื้อเพลงทำไมต้องมีโฆษณาด้วยวะเจ็ดเจ๋ขอเนื้อเพลงคือ โอ้แต่ฝาครอบสวิงอาร์มข่อยเสียว่ะชิบหายแล้วงานเข้าแล้ว ตัวตึงเลยไอเทมตัวตึงเลย ฝาครอบสวิงอาร์มนี่เป็นไอเทมตัวตึงเลยทุกคน ต้องมีเลยภาษามันเชียงโซ่รถไปเลย15 นาทีทันบ่ น่าจะทันอยู่ ดอกติ เพราะรถห้องค่อนข้างจะตึงนิดนึง เขาเอาไปบ่ได้เลย สูตรได้ยีกูจ่อยนะหมองหันมันหมองให้เจ้าสิเดียวใส่ เดาอยู่ ดันไปดันไปเลยดันไปเลย ดันไปดันไป บ่บีบเราบ่บีบแต่ให้ก็ดีเด้อ อ๋อ ผ่าไฟแดงล่าสุดไปแล้ว ไปก่อนเลย เดี๋ยวเราไปทีหลังเราก็แซงนายอยู่ดีแหละพวกนาย ฮักหลายก็เจ็บหลายความเพิ่นอีหลี ลองเบิ่งแล้วหลายวิธีก็ลืมบ่ได้ ส่ำดอกไม้ไปแย่หังต่อ ความเจ็บปักลงกลางใจ จักสิออกไปตองใด ใจมันโตฮัก เจ็บที่ยังฮัก เจ็บที่ยังฮักหลายเงินเธอเดหัวใจ ลืมสิได้จักทีเจ็บที่ยังจมอยู่กับคำฮักของคนบ่ดี ทั้งหัวใจเจ้าของอีหลี ที่ยังทนฮัก บ่ฮักโห เอ้า แม่นกว่าสิเลี้ยวซ้ายมึงเบียดเขาอีหยัง เพื่ออีหยัง เลี้ยวกูอีกบ่ ลองเบิ่งแล้วหลายวิธี ก็ลืมบ่ได้ 10 นาที ทันบ่น้อกู นึกแต่เด้อหัวใจ ลืมบ่ได้สักทีเจ็บที่ยังจมอยู่กับคำหักของคนบ่ดี ตั้งหัวใจเจ้าของอีหลี ที่มันยังหักคนที่บ่หักโอ้ ตั้งหัวใจเจ้าของอีหลี ที่มันยังหักคนที่บ่หักโอ้ ตอนนี้เป็น ลืมบ่ได้ ไม่ยังต่อ ว้าว อากาศค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว เราก็เลยมาซัดรถเล่นซะ โอเคเจอไม่คลิปนานสำหรับวันนี้สวัสดีครับหายงานหรอก บ่น่าทัน ทันอยู่ ใจเจ้าของอีหลี ยังฮักคนที่